โอเคต่อ
เราก็ไปต่อราศีธนูครับท่านผู้ชม
ถึงใครถึงใครถึงใคร
ถึงคุณ ปิยนันท์นะฮะราศี
อ่า
ลาภะกุมนะฮะ
โอเคทวีดันเดี๋ยวมาต่อ ข้างราศีธนู
เดี๋ยวผมจับดาวก่อนจับดาวโอ้แต่เราจับดาวก่อน
จะราศีธนูอันนี้ อาคารไว้ที่อาคารไว้นี่
อังคารมาคืน
ราศีธนูใช่ไหม นี่ราศีธนู นี่ ไอตัวเขียวเนี่ยมันเป็นดาวราศีเกิดดาวเรือนเกิด
ครับ
ดาวลัคนาเกิดไอตัวเขียวเนี่ย
จ้ะ
คือเห็นไหมว่า ลัคนาราศีธนูธรรมดาเนี่ยตัวเองเนี่ยไปอยู่ในเรือนที่สองหาเงินหาทอง
ครับ
ตัวเองเนี่ยมีสภาวะเป็นพระเป็นอะไรผู้สำเร็จอะไรต่างๆตัวนี้
ครับ
ไปอยู่กับโจรไปอยู่ในบ้านโจรกำลังตัวเองเนี่ยอยู่มาทั้งหมดเนี่ยหลายเดือนแล้ว
อืม ครับ ฮะ ตั้งแต่20กว่าพฤศจิกาเนี่ยปลายเดือนพฤศจิกา
20 พฤศจิกายนถึง 20 พฤศจิกายนถึงวันที่ 5 เมษายน
ครับ 5 เมษา ครับ
เวลา5 เมษายนเนี่ยดาวราศีเกิดดาวเรือนเกิดยกเข้าราศีกุมตัวนี้
ครับ
พระสามเป็นบุญเพลงคนยำเกงให้ลาภา
ให้ลาภาโอ้แปลว่าต้องได้ลาภสิใช่ไหม
นี่นะ หมายถึงว่าทางสังคมทางคนหมู่มากเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับลาภไม่ลาภเป็นคนเก่ง
อืม อ๋อ
คนเก่งเราอะไรเราก็นึกว่าเราเป็นผู้มีบุญมีบารมี
ครับ
มันก็เดินผ่านร้านกล้วยทอดก็ซื้อมาให้เรา
อ๋อ
เกงเรา
ให้เพราะความเกรง
ค่าความเกรง
ครับ
แต่ในใจจะด่าหรือเปล่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
ไอ้เรื่องด่าไม่ได้ยินไม่เป็นไร
ไม่ได้นะ
เพราะเราคนบ้ายอแต่อย่าด่าต่อหน้านะเราไม่ชอบ <laughs> เราไม่ชอบ
<laughs> อะไรก็ เราไม่ชอบ ห้ามตำหนิต่อหน้า
เพราะเราไม่ชอบ
เราไม่ชอบการตำหนิ
แต่ถ้าชมไม่จริงใจก็ไม่ว่าอะไร
ไม่เป็นไรถูกต้องเพราะนิสัยเราเป็นคนอย่างนี้
<laughs> เราเลือกได้เรารู้ <laughs> แต่ขอให้ชม
<laughs> พื้นฐานนิสัยเป็นคนอย่างนี้
อ่า
ตัวเองเนี่ยไปอยู่ในใครไปอยู่ในพระราหูตัวนี้
<laughs> ครับไปอยู่บ้านพระราหู
พระไปอยู่บ้านใครพระไปอยู่บ้านมัวเมา
ครับ
นะฮะพระไปอยู่ในบ้านโจรพงเด็กไทยไปอยู่ใน เรือนกิเลส เนี่ย โมหะจริต
ครับ
พระไปอยู่ในหมู่บ้านโมหะจริต
ครับ
มันหมายถึงอะไร
คนใจใหญ่แต่ไม่กว้าง
พูด คือพูดถึงตัวเองเนี่ยไปอยู่ในเรือนที่สามเนี่ยเป็นบุญเพลงคนยำเกงให้ลาภา
ครับ ครับ
ไปอยู่เรือนพระราหู มันก็เลยทำให้เจ้าตางุนงิดง่ายอะไรขี้โมโหง่ายอะไรง่าย
ฮะ ครับ
แล้วก็ เวลาไปอยู่ตรงเนี้ย
ฮะ
มันก็อยู่ในเรือราหูก็มันก็ทำให้เกิดโลภลุ่มหลงนี่เธอ
อืม
ราหูก็ครอบงำพระรหัส
ครับ
ให้ความเป็นพระเป็นครูตัวเนี้ยด้อยลงไปลดหล่อนลงไป
หมองลงนิดหน่อย
ลดลงไปทำนองนั้น
อ่า ครับ
แล้วก็ ตอนนี้เราพูดราศีธนูถูกต้องไหม
ราศีธนูครับ
ราศีธนู วันที่14วันที่14
ครับ
14 เมษายน
ครับดาวอังคาร
ดาวอังคารยกเข้าตรงข้ามบ้าน
มะเร็งเลย
อังคารมาจากไหนอังคาร เวลาดูหมอเขาให้ดูจากอะไรเขาเป็นใครมาจากไหน
ไอ้ที่มาเล็งเนี่ยเป็นใคร
นะ อังคารเนี่ยเห็นไหมมันมีไอ้อังคารอยู่ตรงนี้กับอยู่ตรงนี้
ครับ ครับ
ดาวคือตัวแสดงบทประพันธ์คือเนื้อเรื่อง
ครับ
ปุตตะกับอะไรวินาศมาอยู่นี่
งั้นก็ต้องพกไป2ตัว
พกไปสองตัวมาเทอยู่ที่หน้าบ้าน14ก็มาเทอยู่ที่หน้าบ้านมีเรื่องอะไรอยู่
ครับ หน้าบ้านมีเรื่อง
มีเรื่องวินาศกับเรื่องอะไร
ป
กับเรื่องการเสี่ยงเรื่องปุตตะอยู่สิ่งใหม่ๆอยู่
ุตะ ครับ
มันก็ไปถึงว่าเปิดบ้านมาปุ๊บ ระวังแล้วมีเรื่องเสียหายเกิดขึ้นได้แล้วทันทีแล้ว
เสียหายเรื่องอะไรครับอาจารย์
ก็แล้วเรื่องใหม่ๆ
เรื่องใหม่ๆ
เรื่องประมาท ปุตตะแปลว่าประมาท
ปุตตะนี่แปลว่าประมาทเพราะมันใหม่ไงมันไม่เคยเจอมาก่อน
ประมาท ประมาทเลินเล่อเครื่องขนองนี่ประมาทเลินเล่อเครื่องขนองทำให้ตาเกิดการเสียหายได้อะไรได้
ครับ ครับ อ๋อ
แล้วก็ นักเลงนะอังคารมาอยู่ที่หน้าบ้านให้รู้ว่านักเลงนะ
นักเลงมานะ
นักเลงมา แล้วก็ อังคารมาอยู่เนี่ยทำให้เสียหายแต่หลายเรื่องหลายราวด้วยกัน
ครับ
มีความเสียหายเรื่องอะไรบ้าง
ฮะ
เวลานับไปปุ๊บเนี่ยไอเนี่ยมาคาดการเงินเสียหายทางการเงินนี่นะครับเสียหายทางการช่างก็ได้การเงินการช่าง
อ๋อนี่ ซ่อมบ้านซ่อมรถ
นี่ได้หมด
ครับ ครับ
นะมีเรื่องเสียหายเกิดขึ้นมาตั้งแต่14อยู่ตรงนี้ไปจนถึงวันที่อะไหร ถึงวันที่2ที่เป็นที่1ที่2สิงหาป่ะหรือมิถุนา1 มิถุนา
เดี๋ยวผมขอดูนิดเดียวครับอาจารย์
มิถุนา ไอ้2มิถุนายน
ถึงวันที่2มิถุนายน
2มิถุนายน
ครับ
เวลา
ก็เดือนหนึ่งเต็มๆอ่ะเนาะเดือนเต็ม
เดือน2 มิถุนายนนะครับเดือนก็ถึง2มิถุนายน
ๆครับ
ก็ให้รู้เลยว่ามีนักเลงขายใหญ่อยู่ที่หน้าบ้านเรามีเรื่องมีโอกาสที่จะเกิดเรื่องเสียหายได้อะไรได้
แต่เขารู้ตัวแล้วล่ะเพราะว่าจริงๆเข้ามาตั้งแต่เดือนเมษาแล้วตั้งแต่วันที่
15 เมษายน
15 14 เมษา15 เมษาเนี่ยมาแล้ว
14 เมษายน 14เมษายน
ถึงวันนี้ก็มาก็10 กว่าวันแล้วเริ่มรู้แล้วล่ะเริ่มรู้แล้วนะครับ
ครับ ครับ ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน
ครับ
ไอ้ดาวการเงินเนี่ยดาวคานมาฆ่าทำให้เสียหายทางการเงินอะไรเงิน
การเงิน ครับ
แต่ดาวการเงินยังอยู่สภาวะอย่างนี้อยู่มาเล็งลัคนาอยู่7กับ8เนี่ย
ครับ
มันก็มีโอกาสฟุกที่จะได้การเงินการทองใหม่ได้
เพราะฉะนั้นอย่าท้ออย่าท้อลุยไป
ทีนี้โอกาสในการฟุกที่จะมีเรื่องเกี่ยวกับการเงินเนี่ยมันได้เริ่มต้นที่อะไรพระศุกร์เนี่ยดาวจรเนี่ยมันยกเข้าตรงนี้
ครับไปเป็นหริ
ไอ้ ฮะ
เป็นหริสิ
เอาเป็นอริเหรอไม่ใช่ กำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่
<laughs> กำลังพูดเรื่องการเงิน
การเงินอยู่
ครับ
การเงินอยู่อย่างที่บอกให้ฟังว่า เห็นไหม7 กับ 8อยู่ด้วยกันการเงินเรือน7มันตีโกนกับพระราหูเงินที่ได้อาจจะมาจากการที่ยืมไอ้นี่
ประมูลแข่งขัน
การไอ้ ยืมอ่ะ
กู้ยืม
กู้ยืมกู้หนี้ยืมสินเนี่ยใช่ไหมการกู้หนี้ยืมสินได้อะไรได้ โดยการใช้เอกสารสัญญานี่เห็นไหมดาวพุธตัวนี้
ครับ
นี่การใช้เอกสารสัญญา แล้วก็ ดาวการเงินมีสภาวะอยู่อย่างนี้ไปจนครบ1 เดือน นี่อยู่ตรงนี้เป็น1 เดือนมะเร็งลัคนานะ
ครับ
ดาวการเงินเนี่ยแต่ว่ามันได้ ได้อะไรได้พระราหูตัวนี้เป็นคู่มิตรช่วยเหลือ
ครับ
มีฟุกทางการเงินได้นะครับ
ที่อยากจะกู้ก็จะกู้ได้
ก็จะกู้ได้ความหมายอย่างนั้น
ดังนั้นใครที่ทำเรื่องแบงก์อยู่สำหรับคนราศีธนูก็แปลว่ามีโอกาสกู้เงินได้นะครับท่านผู้ชม นะฮะ
แล้วก็ เรื่องเกี่ยวกับคู่
ครับ
เนี่ยไอ้วันที่1 พฤษภาคมเนี่ยดาวคู่เนี่ยยกเข้าราศีภพอริอยู่กับพระราหูเนี่ย คู่พูดจาเชื่อถือไม่ได้ ไม่น่าเชื่อถือ
ครับ
คู่เนี่ยมีเล่ห์มีเหลี่ยมมีคม
แลกเรื่องกัน
นะแลกมี
3 วันนะ
เขาเรียกว่าแลกมีเหลี่ยมมีคม
1 ถึง 3นะฮะ1 ถึง 3
แล้วก็ ดาวคู่ครองเนี่ย นะครับดาวคู่ครองตัวนี้ไอ้ เวลาอยู่ในภพอริเนี่ย1 ถึง 6นี่ไวนะ
ครับ ครับ
ดาวเสิร์ชไวแล้วก็19ถึงเท่าไหร่ 23 18 ถึง 23ดาวคู่นี้บน
19 ถึง 18 ถึง 23 ครับ
ว่าหมายถึงว่าดาวคู่ครองคนรักคู่ส่วนเนี่ยมันเกิดบนขึ้นมาหมายถึงว่าอะไรทำอะไรต้องรอจังหวะ
ครับ
ไม่ให้เร่งรีบไปทำนองนั้น
ช่วงต้นนี่รีบมากพอช่วงท้ายก็ไม่ดีก็ไม่รีบ
แล้วก็หลังจากวันที่30 พฤษภาดาวคู่ตัวนี้
ไม่ 26ก่อน26ย้ายมาก่อน
26
26ลงมาเล็งก่อน
26ลงมาเลงปุ๊บเกิดปากเสียงวิวาทวิวาท
ครับ โอ้โห
เกิดปัญหาเกิดปากเสียงทัศนคติไม่ตรงกันอะไรกัน
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะวันที่30 พฤษภาปุ๊บ
พัก
เดินถอยหลังอีก
กลับขึ้นไป
เรื่องคู่เนี่ยไม่ให้คุณ
ครับ
อย่ามาเลยอยู่ตรงนี้ดีกว่า
กลับขึ้นไปที่เดิม
อย่ามาดีกว่า
อย่ามาดีกว่า
มาแล้วเกิดปากเสียง
ฮะ
พระนั้นเจ้าตาลองดูแล้วกันหลังจากวันที่เท่าไหร่24ไปแล้ว
22
24
24ไปแล้วไม่ดี
เกิดปากเสียง
ตั้งแต่วันที่22มาก็ไม่ดีแล้ว
ทำไม
ก็22เนี่ยพัก22เนี่ยมันก็ไปมนแล้วไง18ก็มนแล้ว
บน
18ก็มนแล้วนะแล้วพอไป23ก็หมดมน แต่พอ26ปุ๊บก็ย้ายมา
ย้ายมาเกิดปากเสียงทันที
ย้ายมาเกิดปากเสียง
30พฤษภาไปยิ่งหนักกว่าเก่าถอยหลังด้วย
ถอยหลังกลับไป
ไม่ดีนะครับอันนี้
นะครับ
แล้วก็ทัศนคติด้วยอะไรด้วยนะครับเรื่องคู่ไม่ดีนะครับ
ครับ เรื่องคู่ไม่ดีนะฮะ
แล้วก็เรื่องงาน ดาวการงานเนี่ยก็คือดาวคู่ดาวตัวเดียวกัน
เดี๋ยวเรื่องคู่นี่มันดาวศุกร์เนี่ยมันจะย้ายลงมานี่วันที่28นะ มันจะมีดีไหม28
28ก็ยังพอช่วยเหลือได้บ้างอะไรบ้าง
อ่า อ่า
นะแต่ก็ยังมีปัญหาอยู่มันยังมีปัญหาอยู่นะครับช่วยอะไรไม่ได้มาก
ไม่ได้มากอะไร ครับ ครับ
นะสุขเป็น8ด้วยไม่ได้อะไรมากหรอก
ศุกร์ 8 <laughs> งั้นก็
แล้วก็ เรื่องงาน
ครับ
ไอ้ละสุขเป็น7ไว้สุข7อาจารย์เจ้าร้อนนิรันดร์
รอนิรันดร์นะฮะ
ไอ้ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับการงานเนี่ย นะครับก็คือดาวพุธตัวนี้
ครับ
เคยไหมตั้งแต่วันที่2พฤษภาดาวการงานอยู่ในภพอริ
อืม
มีปัญหามีอุปสรรคมีการขวางกั้นในเรื่องเกี่ยวกับการงานกับคู่ครองกับคนรักด้วยดาวคู่กันเลย
ครับ ทั้งคู่ทั้งงาน นะครับเสียหายหมดนะฮะ
แล้วก็เวลาวันที่24วันที่24ยกเข้านี่
ครับ
ดาวการงานกับดาวคู่ครองคนรักยกเข้านี่เกิดปากเสียงวิวาทวิวาท
อืม
การงานมีการขัดแย้ง
ครับ
มี โต้แย้งกันวิวาทะกัน นะครับแล้วก็ วันที่30พฤษภาคมไปแล้วดาวการงานที่เสียหายหนักเดินถอยหลังเข้าไปอย่างนี้
ครับ
ก็เสียหายหนักนะครับอันนี้
อืม
อะไรอีกไม่มีแล้วนะ
หมดแล้วหมดแล้วครับ
หมดแล้ว
ครับผมโอเค
เอาแหละ